วันนี้ผมมีเทคนิคไม่ยาก ถ้าทำตามผมทำได้แน่นอน Avocado Poached Egg ครับ อยู่ที่บ้านอ่ะผมใช้ 5 เตาพร้อมกันเลยนะ ใช่ อย่างนี้เลย brunch มันก็จะเป็นมื้อแบบมื้อระหว่างเช้ากับเที่ยง มื้อสายๆ นี่เหลืออันนึง มันก็จะมีความ นี่มีแฟนนะครับ ก็แบบว่าทำตอนเช้าให้แฟนกินก็ได้ ดูน่ารัก <laughs> ถ้าเราอยากให้แฟนกินนะครับ เราก็แค่ตื่นเช้ากว่าเขาครับ ดูมีความรู้นะครับ เพราะว่าเราเป็นเชฟ วันนี้นะครับผมมาทำเมนู brunch แต่ว่าวันนี้ไม่ต้องไปไกลถึงคาเฟ่ครับ เพราะว่าผมจะมาแจกสูตรการทำ Avocado Poached Egg ครับ
แล้วคำว่า poached egg คืออะไรวะ
Poached egg อะมันก็คือแบบอารมณ์เหมือนไข่ดาวน้ำ วันนี้ผมมีเทคนิคไม่ยาก ถ้าทำตามผมทำได้แน่นอน ของนะครับก็มีแค่นี้เลย ingredient หลักๆนะครับก็จะมีตัวขนมปัง วันนี้ผมใช้เป็น sourdough อะโวคาโดครับ แล้วก็ไข่แค่นั้นเอง
มะเขือเทศนี่มันต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นเลยเหรอคะ
จริงๆแล้วแบบนี้มันก็สวยดี <laughs> จริงๆแบบไหนก็ได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำ toast ของเราก่อน จริงๆ toast เนี่ยก็มีเทคนิคนะครับ จริงๆแล้วพวก brunch เขาจะใช้เป็น sourdough Sourdough คืออะไร <laughs> sourdough ก็คือขนมปังที่ทำมาจากแป้งหมัก เขาก็จะมีรสชาติแล้วก็มี texture ที่อร่อยกว่า คือถ้าเป็นขนมปังทั่วไปอ่ะรสชาติมันจะเบาแล้วก็ร่วน sourdough ก็จะมีความเหนียวหนึบมากขึ้น ขั้นตอนแรกนะครับ เราเปิดเตากันก่อนเลย วันนี้นะครับผมใช้เตาจาก TecnoPlus แล้วผมต้องการไฟกลาง ผมก็จะใช้หัวเตานี้ก็จะเหมาะสมที่สุดนะครับ เปิดเตาได้เลย ระหว่างที่เรารอเตาอุ่นนะครับ ตัวเตานะครับเขาก็มาพร้อมกับ 5 หัวเลยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ไฟแรงหรือไฟอ่อน วันนี้ผมใช้เป็นไฟกลางนะครับ จริงๆอ่ะต้องบอกว่าเวลาผมทำอยู่ที่บ้านอ่ะผมใช้ 5 เตาพร้อมกันเลยนะ ใช่ อย่างนี้เลย แต่ว่าอันนี้ที่ละเตาแล้วกันเดี๋ยวถ่ายไม่ทัน <laughs> ก็แบบว่าเรามี skill ไง เรามี skill การที่มีหัวเตาเยอะเราก็สามารถทำได้หลายๆเมนูพร้อมกันเลยแล้วทุกอย่างก็จะเสร็จพร้อมกันไม่ต้องไปรอโอ้โหกว่าจะทำทีละเตา อันนี้เย็นแล้ว อันนี้ยังไม่เสร็จเลย อีกอย่างหนึ่งนะครับ TecnoPlus นะครับเขาก็ยังทำความสะอาดง่าย แล้วก็ดีไซน์สวยทันสมัย เหมาะกับการทำอาหารทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นผัดย่างตุ๋นต้มนึ่งได้หมดเลย ไฟร้อนเร็วทันใจแน่นอนครับ นี่ไฟร้อนแล้ว เอ้ย ร้อนแล้วจริง <laughs> สิ่งนี้คือเนยครับ เราจะเอาขนมปังของเราไปจี่ในกระทะที่มีเนย แล้วตัวเนยเนี่ยมันก็จะซึมเข้าไปในขนมปังของเราเพิ่มรสชาติให้กับขนมปังของเรานะครับ ตอนนี้เตาเราได้แล้ว ประมาณนี้ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ ใครอยากได้ฉ่ำๆก็เต็มที่เลย เวลาผมทำอาหารนะผมว่าเอาอร่อยไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปลดน้ำหนักเอา <laughs> เนยเวลาเราทำอาหารนะครับ เราจะใช้เป็นเนยจืดซะส่วนใหญ่ เพราะว่าเวลาเราใช้เป็นเนยเค็มอ่ะเราจะกะเกลือยาก เราก็จะใช้เป็นเนยจืดแล้วก็เติมเกลือเอาถ้าอยากได้รสเค็มเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเนยจืดเหมือนกันครับ พอเนยของเราละลายแล้วนะครับ เราก็จะนำขนมปังของเรานะครับ ลงไปเสีย
เรียกคืออะไร
<laughs> การ sear นะครับก็คือการจี่ในกระทะนะครับ จริงๆแล้วเราใช้ไฟกลางเนาะเราใช้มือได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวร้อนครับ นี่แบบเนี้ย วนๆแบบนี้ครับ ตัวเนยมันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อขนมปังของเรา บรันช์มันก็จะเป็นมื้อแบบมื้อระหว่างเช้ากับเที่ยงมื้อสายๆคือผมว่ามันเป็นอาหารฝรั่งที่เขาทำง่ายๆทำกินเองที่บ้าน แต่ว่าคนไทยต้องไปกินที่ร้าน <laughs> จริงๆผมว่าคนไทยฮิตกินบรันช์เพราะว่ามันดูเป็นไลฟ์สไตล์ด้วยอ่ะมันแบบว่าตื่นสายๆไปกินบรันช์กินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยมันดูชิคอ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถทำกินเองได้ที่บ้านถ้าสมมติว่ามีแฟนนะครับก็แบบว่าทำตอนเช้าให้แฟนกินก็ได้ดูน่ารัก <laughs> ถ้าเราอยากให้แฟนกินนะครับเราก็แค่ตื่นเช้ากว่าเขาครับ พอเนยมันเริ่มซึมเข้าไปในขนมปังนะครับเราก็คอยพลิกดูนะครับว่าเขา ได้หรือยังถ้าใครกลัวร้อนก็ใช้ที่คีบก็ได้นะครับ แต่ว่าผมมือด้านหมดแล้ว <laughs> เนี่ยตอนนี้ครับเนยซึมหมดแล้วนะ เมื่อกี้มันเข้าไปในเนื้อขนมปังหมดแล้วเดี๋ยวเราลองพลิกดู นี่ นี่ อุ้ยสวยแล้วอันนี้ร้อนแล้วเดี๋ยวใช้อันนี้ ใครจะจี่สองด้านก็ได้นะแต่ผมมาชอบจี่ด้านเดียวเพราะไม่งั้นมันจะเหมือนฉ่ำเกินครับด้านเดียวก็พอ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนมันก็จะมีความ นี่กรอบแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเอามะเขือเทศเราไปตุ๋นน้ำมันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำอะโวคาโดกันการคองฟีนะครับเราจะใช้เตาอบในการทำแต่ว่าเหมือนว่าจริงๆแล้วมันแค่ทิ้งไว้ในเตาอบเลยเราก็จะได้รสชาติมะเขือเทศที่อร่อยมากขึ้นด้วย
เป็นศัพท์ทางเชฟหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นให้มันดูแบบมีเทคนิคบ้างมีความรู้บ้างนิดหน่อย <laughs> ให้ดูแบบมีความรู้นิดหน่อยเราก็จะวางมะเขือเทศของเราในถาดหรือในภาชนะอะไรก็ได้นะครับ นี่ครับก็นี่เหลืออันนึง อร่อย หลังจากที่เราใส่มะเขือเทศนะครับเราก็จะเทน้ำมันมะกอกลงไปเทจนท่วมเลยครับคิดว่าน่าจะหมดขวดจริงๆเวลาเราตุ๋นน้ำมันนะครับเราไม่ได้กินน้ำมันตรงนี้นะเรากินแค่ตัวมะเขือเทศครับน้ำมันมะกอกพอเราเสร็จแล้วเราอาจจะกินแค่มะเขือเทศแต่ว่าน้ำมันมะกอกเราสามารถเก็บไว้ได้นะครับเพราะว่าเราก็ยังเอาไปทำเมนูอื่นได้ประมาณนี้เราจะปรุงเกลือลงไปนิดนึงเราจะใส่สมุนไพรอะไรก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มรสชาติวันนี้ผมใช้เป็นโรสแมรี่โอเคประมาณนี้ เสร็จแล้วเราจะไปอบในเตาของ TecnoPlus ครับ ใช้ไฟประมาณแค่ 80 องศานะครับอันนี้เราแค่ต้องการให้แบบอุ่นๆแค่นั้น ก็จะเซตอยู่ที่ประมาณ 20 นาทีครับส่วนไฟก็จะเป็นไฟบนล่าง แค่นี้ทิ้งไว้ได้เลย ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำตัวอะโวคาโดกันครับ อันนี้คือพอดีกินนะ ก็คือเวลาเราบีบเนี่ยเขาจะนิ่มๆนิดนึง แต่ถ้าเวลาเรากดลงไปแล้วมันแข็งอ่ะ ก็อย่าไปหั่น เพราะว่าเขาจะไม่สุกต่อแล้ว มันก็จะเหมือนเสียเลย ก็คือทิ้งไว้ด้านนอกไม่ต้องแช่ตู้เย็น แต่ถ้าแบบนี้ก็คือได้แล้ว ผมเลือกมาดีที่สุดแล้ว เพื่อคนที่เรารักไปถึงคนที่รักอะโวคาโด <laughs> เสร็จแล้วเมนูนี้นะครับ เราจะ mash ก็คือใช้ส้อมครับ กดลงไป
จะอะไรนะ
mash <laughs> mash บดครับบดอะโวคาโดครับ แล้วก็กดลงไปอย่างนี้เลย นี่ใช้ช้อนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมว่าส้อมง่ายกว่า แล้วก็เร็วกว่าด้วย เพราะว่าเราต้องการให้มันแหลกเลย แบบนี้จึ๊ดๆมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราบดอะโวคาโดเนี่ย หรือว่าเวลาเราปอกอะโวคาโดแล้วมันจะทำไมครับ ดำ เราจะใส่กรด วันนี้ผมใช้เป็นเลมอน ตัวเลมอนนะครับเขาเรียกว่าขบวนการอะไรนะ oxidize <laughs> หยุดขบวนการ oxidize ทำอาหารก็ต้องมีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์นะครับ <laughs> นี่ใช้ประมาณแค่นี้พอ บีบลงไปเลย หลังจากนั้นนะครับ เราจะใส่น้ำมันมะกอก แต่ว่ามันไม่เหมือนกับเมื่อกี้นะ เพราะว่าอันนี้จะเป็น extra virgin อ้าว คืออะไร <laughs> extra virgin ก็คือน้ำมันมะกอกที่เราใช้กับกระบวนการทำอาหารที่ไม่ต้องผ่านความร้อน อย่างสลัดอะไรพวกนี้ก็จะใช้เป็น extra virgin ดูมีความรู้นะครับ เพราะว่าเราเป็นเชฟ เสร็จแล้วเราจะใส่เกลือกับพริกไทยเล็กน้อยครับ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ โอเคครับ เราก็ชิมแล้วก็ปรุงรสเพิ่มได้ ขาดเปรี้ยวนิดนึง เพิ่มได้ครับ อะโวคาโดเนี่ยเขาจะมีความมันอยู่แล้ว เราต้องการให้มันเปรี้ยวแล้วก็เค็มนิดนึง อีกนิดนึง <laughs> เราก็สามารถที่จะชิมไปปรุงไปเพื่อรสชาติที่ดีที่สุด ก็เนี้ยจริงๆแล้วก็แล้วแต่แต่ละคนชอบเลยนะรสชาติเนาะ พอดีว่าเรามีเลมอนอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะใส่ผิวเลมอนลงไปด้วย ตัวผิวเลมอนเขาก็จะมีความหอมของน้ำมันหอมระเหยนะ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ เราพักไว้ก่อน โอเค เราไปเริ่มทำตัว poached egg กันครับ อันนี้เราใช้ไฟกลางครับ เปิดไฟแล้วก็เทน้ำประมาณครึ่งหม้อ น้ำที่เราต้องการนะครับ คือน้ำแบบอุ่นๆ แบบมีฟองผุดๆนิดนึง แต่ว่าไม่เอาน้ำเดือดนะครับ เพราะว่าไข่ของเราเนี่ยมันจะสุกเร็วเกินไป เมนูนี้นะครับมันสำคัญตรงความสดของไข่ด้วย เพราะว่าถ้าไข่เราไม่สดเนี่ยไอตัวไข่ดาวน้ำหรือ poached egg ของเราเนี่ยมันก็จะไม่เกาะตัวกันเป็นก้อน จริงๆแล้วไอตัว poached egg ครับมันก็ต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ใช้เวลาในการซ้อมพอสมควรนะ ผมซ้อมที่บ้านมาเยอะมาก วันนี้ผมจะไม่พลาดแน่นอน ตอนนี้นะครับหม้อของเราก็เริ่มร้อนแล้วจะเห็นว่ามันจะมีฟองเล็กๆขึ้นมานะครับ เทคนิคที่จะทำให้ตัว poached egg ของเรามันเกาะตัวครับ เราจะมีตัวช่วยก็ใส่ตัว น้ำส้มสายชูลงไปได้เลยครับ คนให้น้ำส้มสายชูเข้ากับน้ำนะครับแล้วก่อนที่เราจะเทไข่ลงไป โอเคครับก่อนที่เราจะใส่ไข่ของเราลงไปนะครับเราจะคนให้เป็นน้ำวนนิดนึงเบาๆพอแล้วเราจะหยอดไข่ของเราลงไปตรงกลาง พร้อมยัง
ตื่นเต้นไหมคะ
<laughs> นิดหน่อยครับตื่นเต้นนิดหน่อยครับกดดันอ่ะ โอเคแล้วเราก็หยอดลงไปตรงกลางเลยครับ ตัวน้ำที่เราวนไว้เขาก็จะฟอร์มให้ไข่มันอยู่ตรงกลางแบบเป็นก้อน รอด <laughs> วิธีการที่จะดูว่าไข่ของเราสุกหรือยังนะครับเราต้องรอให้ไข่เขาลอยขึ้นมาเหนือน้ำนิดนึงนะครับระหว่างนี้ใจเย็นอย่าเอาช้อนอะไรไปคนนะเพราะว่าไม่งั้นไข่จะแตกได้ texture ของ poached egg ครับเราต้องการให้ข้างนอกเนี่ยแข็งแต่ว่าเวลาเราผ่าตรงกลางแล้วไข่แดงจะเยิ้มออกมา น่าจะได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะตักขึ้นมานะครับ นี่ พอตักขึ้นมาแบบนี้แล้วเราจะใช้ตัวทิชชู่นะครับซับ น้ำที่เหลืออยู่นะครับ หลังจากที่เราทำทุกอย่างเสร็จนะครับมะเขือเทศของเราก็เสร็จพอดีตัวเนื้อมะเขือเทศเนี่ยเขาก็จะมีความฉ่ำน้ำมันแล้วก็ได้กลิ่นหอมโรสแมรี่ด้วยอันนี้นะครับเราก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปจัดจานกันครับนอกจากความอร่อยที่เราอยากให้คนรักของเรากินแล้วเนี่ย จานก็ยังมีผลด้วยครับก็จัดจานให้เขาดูน่ารักนิดนึงนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็เอาขนมปังมาวาง วิธีการจัดจานให้ดูน่ากินนะเราจะวางเฉียงทุกอย่างจะเฉียงมันจะไม่ตรงอย่างนี้ไม่ตรงอย่างนี้นะครับทุกอย่างจะแบบเฉียงหมด แล้วก็เอาแมชของเรานะครับลงไป ใช้ส้อมนะครับเกลี่ย เทคนิคก็คือเฉียงแล้วก็สูงเราจะไม่ทำทุกอย่างให้มันแบนเพราะฉะนั้นอันนี้ผมจะแบบทำให้มันมี texture นิดนึงเอาให้เรียบพอที่แบบว่าวางไข่ได้แต่ว่าไม่ต้องเรียบมาก ขั้นตอนนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงแล้วก็ค่อยๆวาง poached egg ของเราไว้ตรงกลางครับ เกี่ยวไข่แตก <laughs> นี่มะเขือเทศของเราก็จะเป็นลูกๆอย่างนี้เลยครับแล้วก็จะวางไว้ข้างๆตัวนี้เขาเรียกว่า forceps <laughs> forceps นะครับเขาก็เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ในการแต่งจาน อันนี้จะเป็นใบ rocket ครับเป็น wild rocket จะถ้า rocket ปกติมันจะเป็นใบกลมแต่อันนี้คือจริงๆแล้วผมเอามาแต่งจานเฉยๆนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เข้ากับเมนูของเราด้วยทุกอย่างที่เราเอามาลงจานนะครับเราต้องคำนวณว่ารสชาติทุกอย่างมันเข้ากัน ถ้าใครไม่รู้นะครับว่าอะไรเข้ากันหรือไม่เข้ากันนะครับแค่ทำตามผมง่ายๆอย่างนี้ได้เลย เพิ่มความน่ารักด้วย edible flower ดอกไม้กินได้ สีสันก็มีผลกับความอยากกินอาหารนะคือถ้าสมมติว่าสีสันมันฉูดฉาดอะไรเงี้ยความน่ากินก็จะดูน่ากินมากขึ้นและที่สำคัญต้องใส่ใจลงไปด้วยครับด้านบนเราจะใส่ เกลือเล็กน้อยครับ แล้วก็พริกไทย เสร็จแล้วนะครับกับเมนู Avocado Poached Egg ครับ นี่ หิวแล้วครับทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนจะให้คะแนนผมเท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้ผมให้ความใส่ใจของผมเต็มร้อยเลยถ้าพร้อมแล้วไปชิมกันดีกว่า มาดูกันครับว่าไข่แดงของเราจะเยอะหรือเปล่า นี่หั่นครึ่งเลยครับหั่นครึ่งเลย ไม่ใช่เหมือนมีดมันไม่คม มีดมันไม่คมอ่ะทุกคนได้แล้วครับ โอเคให้ดูนิดนึง นี่ครับ นี่ หน้าตาเป็นไงครับ น่ากิน ขอชิมนะครับ อะโวคาโดนิดไข่หน่อย แล้วก็ มะเขือเทศนิดนึง ชิมแล้วนะครับ ขอกินอีก รีวิวแบบไม่อวยตัวเองนะครับ อร่อย สำหรับผมนะครับ การทำอาหารมันก็มีความสุขครับ ยิ่งเราทำอาหารให้กับคนที่เรารักกิน แล้วเขาบอกว่าอร่อยเนี่ย มันทำให้เรายิ่งมีความสุขคูณ2ไปเลยครับ ผมเชื่อว่าคนที่ทำอาหารนะครับ น่าจะมีความรู้สึกคล้ายๆกัน ยังไงนะครับ วันนี้ผมต้องขอบคุณเครื่องครัว Techno Plus Plus ความสนุกของทุกมื้ออาหาร EP ต่อไปผมจะมากับเมนูอะไร ฝากติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย